สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ตลาดนัดหน้าค่ายจ้า คนเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็ เดินเลือกซื้อของกินยามเช้าอยู่นะครับ ตลาดนัดหน้าค่ายจังหวัดนครสวรรค์หนมวงหนมวงไม่ใช่หนมกงหนมวงจ้า มีโบราณนะครับ
เสียงเงี้ยสุดโบราณ
เออลองดิอร่อย
การจอดยานพาหนะนั้นเมื่อเช้าก็ได้พูดไปแล้วครับแล้วก็
รอก่อนดิ รอก่อนเขาไม่เอา ตรงไหนตรงไหน เอาเดินไป ไปดูกันครับร้านขนมจีนเขาว่าร้านนี้อร่อย เดี๋ยวไปดูกันว่าอร่อยจริงเปล่า นะครับตอนนี้อยู่ กินเลยก็ได้ แป๊บหนึ่ง อร่อยไหมครับยายอร่อยไหมจ๊ะ จ้า
ก่อนเดี๋ยวแม่ลอยไม่ต้องคิดเงิน
เอาโอเคครับมา จัดไป
เดี๋ยวบอกแม่อร่อยนะ
ถ้าจะได้คิดจะได้ไม่คิดตังค์ไง โอเคเดี๋ยวลองกินขนมจีนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยขนาดไหน คุณยายน่าจะอร่อยนะครับเพราะว่าเป็นคนสมัยเก่านะครับผม เสียงสวยอยู่เลยครับผม
สวยใช่
ตลาดนัดหน้าค่ายนะครับถ้าใครมาก็ แวะมาได้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปลองกินกัน
ตักให้ยังเจ๊ะเลย
ขอบคุณครับนะครับตอนนี้ขนมจีนมาแล้วนะครับผม
ขายไปหมดไปเมื่อวานขายที่ส
เนี่ยของชอบหนู
มากินเลย
ของชอบหนูเลย
เราไปลุยกัน
เลยใช่ไหมตรงเลย ร้านนี้เขาบอกร้านนี้ตรงมาเลย ขนมจีนไงปูมันจะกินขนมจีนชอบผักบุ้งผักบุ้งต้ม
ข้นเลยอ่ะ ข้นๆเลยครับ เราจะลองน้ำยาก่อนนะครับ
น้ำยา
อร่อยมาก
รสดี เทเป็นถุงแล้วเนาะ ยายก็ไม่ได้กินไปนานแล้ว อันนี้มันอยากเลยมากิน
มันต้องอย่างนั้นแหละป้าย้ายมันไม่นัวนะ
โอ้โหใส่เยอะจัง
เราต้องใส่รสดีเป็นถุงนึงแล้วก็ชูรส2 ถุง อ้าวรอช้อนมาสองคันเลยวะ
เออ
นั่นแหละอร่อย
เรียบร้อยเลย
อร่อย
อ๋อ แล้ว
ป้าหลาน
ไม่ใช่แล้วของผมเนี่ย ผมผมขออีกจานได้ไหมอย่างเงี้ย
มาเอง ได้ค่ะ
โอ้โหโอ้ยอร่อยจัง
อื ม
เราก็
อืมสุดยอดครับ
หันหน้ามางี้ดิเออ
สุดยอดเลยครับผม อืม
ไปแล้วอิ่มแล้วก็ไปแล้ว อ่ะ
สองจานจ้า50จ้ะ
อืม
อืม
เออหอมย่างไข่กำลัง
เล็ดนี่อร่อย
อืม
เอออร่อย
ไม่บ่นก็เลย
ฮะ
ไม่บ่นก็
แม่กระทั่งก่อนยังอร่อยเฮ้ยคิดเอาเองเถอะ
อร่อยมาก
ส้มเนาะส้มปลา ส้มปลาแม่น้ำ
เขาใส่ไอ้ไข่ปลา
ใส่ไข่ปลาด้วย
อ่า
อืมอร่อย
อร่อยไม่ดีไข่ปลาเป็นชิ้นๆนะ
เอาดิ สั่งเบิ้ลเนี่ยเบิ้ล
อืม
สั่งเลย ปลา
ปลาไปแล้วเอาไหมกระดาษเอาอีกไหม
หนูขอเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม
ของป้าเหรอของป้าเอง
อ่า เอามา
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
อ่าไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ วางไว้ก่อน
ไม่มีอ่ะ ป้าจะต้มตลอด
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
เปล่า
เปล่าก็พอแล้ว
นี่ไงตัก อร่อยไหม
ยาย
แอมไม่เอาไข่ปลาไปไหน
เขาให้มา
เหรอ นึกว่าลูกชิ้นไข่ปลาด้วย
ไข่ปลาเขาใส่ไข่ปลาอร่อยมากครับผม มันเนื้อปลามันก็ข้นอยู่แล้วใส่ไข่ปลาก็ยิ่งข้นไปใหญ่เลยครับผม ผมขอเส้นอันไหนผมขอเส้นเยอะๆหน่อยนะครับ
จานหนึ่งจาน
อร่อยจริงอ่ะ ไม่แพงเลยนะ
อืม ไม่ใช่เพราะผักเครื่องเขาเยอะไง
เพิ่งเห็นแม่ขนมจีนใส่ไข่ปลา มันนัวไข่ปลาด้วย
อร่อยไปแล้วไข่ปลา
ก็ไม่สูตรของเขานี่เอง
ไข่ปลาเต่งตึงมันตุ๋ย
มันถึงกินแล้วไม่เหมือน ไม่เหมือนที่อื่นเหมือนเขา
ตอนนี้เขาสมัยก่อนเขาใช้หมดทุกส่วนอยู่แล้วอะ
แล้วพี่แล้วพอมากินทีพี่ติดใจบอกแล้วมาอีกทีอ้าวร้านปิด
อืม
อะไรวะนึกว่าเลิกขายแล้ว ใช่ เอาไปเอา
ไม่เป็นไร
ขวดน้ำ มีป่ะ เนี่ยถามเจ๊เขาน้ำเป็นขวดมีไหมคะ
มันขวดใหญ่อะจ้ะ
ขอบคุณครับ
ขวดใหญ่
ดูปลาให้มาดิครับ
เล็กก็จะสั้นได้ขวดกลางเอาสองขวดจ้ะ
อืม
โหกวาง พิเศษคนเดียวหรือเปล่าโอ้โห
ชวนชิมครับผมวันนี้ ไปครับผมชวนชิมกันที่ตลาดนัดหน้าค่ายเลยครับผม นี่ครับตามด้วยพริกป่นนะครับ
ไอ้นี่เผ็ดมากเลยอ่ะ
พริกขั่วโอ้ไม่ต้องกลัวแล้วหอม
น้ำสองขวด
ผักบุ้งครับโรยเข้าไป โรยเข้าไปครับ
ไม่เอาเนี่ยใส่เนี่ยแล้วกินเลย
เออเปลี่ยนนะ
มาเลยนะขนมจีนร้านอะไรวะ
ป้าเดียค่ะ
ป้าเดีย
ร้านป้าเดียนะครับผมตลาดนัดหน้าค่ายนะครับ เดินมาให้ถึงนะครับเราจะรู้ว่าของอร่อยเป็นยังไง
อร่อยจริงค่ะ ตั้งจานสองยังจานสองยังเลย จานเดียวอยู่เหรอ
คอแห้ง
คือไปใส่ยายน้อยกินได้บ่ยายน้อยเลย
เออยายน้อยกับยายนางนะซื้อน้ำพริกไปสักถุงนึงแยกไปเออ
ไม่เอาน้ำพริกเอาเนี่ยแหละ
นะน้ำพริกเขาอร่อยพวกนี้เขาก็กินน้ำพริกอยู่แล้วด้วยไปสักหน่อยนึง
หวาน คนที่ชอบหวานก็จะบอกว่าหวาน
เนี่ยแหละเอากะทิ
ถ้าไม่ใส่ผักมันเหมือน
เอา
ถ้าใส่ผักมันก็
น้ำใหม่ด้วยสักหนึ่งสองสาม
ที่อร่อย
เอาไปห้าชุดเลยเผื่อใครโจ้เลยเจ๊คะ เจ๊คะ เอาห้าชุดใส่กลับบ้าน
จากน้ำยานะ
ค่ะน้ำยา
นี่แล้วก็เอาชุดเล็กอ่ะน้ำยาห้าชุดเอาหนึ่ง
คนเยอะมากครับ คนเต็ม
กำลังไม่สวย
กำลังดกเลย
ค่ะตอนนี้กำลัง
อื้อหือ
เอาอีกว่า เอาอีกไหม
อืม
สามคำก็หมดแล้วนั่นน่ะ
อืม
แต่บางคนแบบว่าลูกค้าใหม่เขาก็ไม่กล้าหยิบตัวนั่นใช่ป่ะ
ไม่หวงผักเลยนะ
อืมผมหยิบเลยผมไม่หรอก
เก่าแก่ขนาดไหนดูจานก็รู้แล้วเนี่ย
อืม จุดแรก
มันถึงนัวถึงแบบดูแบบเข้มข้น จะเบิ้ลก็โคตรอิ่ม เดี๋ยวต้องกินอย่างอื่นก่อนไปหาขนมวง
อืม
อยากกินมากเลยขนมวง
กายศาสตร์อ่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้
แม่ก็จะสั่งจะบอกเดี๋ยวถ้าเจอร้านนั้นจะบอกให้ซื้อ อันนี้อร่อยชัวร์
เออ
หวานมันเลย
นะพี่ว่าเลย
อืม อืม
อยู่คนเดียว
อืม
อร่อยอร่อย
สุดยอดครับ สองจาน แต่ไปดูอย่างอื่นต่อ
โจ้
นี่ครับผมโอ้โหคนเยอะมากนะครับ หลังจากเรากินเสร็จแล้วก็ ว่าจะไปรับประทานอย่างอื่นอีกสักหน่อยนะครับ ไป นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เยอะๆ ขอบคุณนะจ๊ะคนสวย โอ้โห ไม่อร่อย เอาตังค์คืนมาก่อน เดี๋ยวค่อยบอกอร่อยทีหลัง ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ อยู่ ถามพี่ครับพี่ครับ ตรงไอ้ขนมวงอะครับ ที่เขาราดน้ำตาลอะตรงไหนมีขายอะ ไม่เห็นเลยเหรอ มันต้องมี ต้องมีสิ
ไม่ได้ซื้อไอ้นี่ไปฝากยายนวลหน่อย
ไม่ใช่ครับ
ไปให้ครบ30ได้ไหม เพิ่ม
อันนี้ก็ พี่ อันนี้พี่ครับ ขอลองชิมมันได้ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวคิดตังค์ไปเลยครับผม
สองถุงค่ะ
นี่ครับ ผู้ชายของเรา นี่รุ่นเก่าอีกแล้วครับ
คนหน้าคณะจัดเวลาครับ จุดที่สี่ที่เชิญชวนพี่น้องสาธุชน
อื้อหือ อร่อยมาก ร้อนด้วย
ร่วมกุศลก็บริเวณ
ร้อน ก็เล่นไปจิ้มเลยดิ
ปีไป
ขึ้นมาพี่
ทำไม
ระหว่างโซนคน
อื้อหือ
ไปเฉียงเหนือ
สุดยอดครับผม
อยู่ระหว่างกลางถ้าตรง
ก็ใช่นะครับ
ต้นหูกวางครับ
ตลาดน้ำนาคายเหมือนเดิมนะครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ
ซื้อไปเถอะส้มหวาน
อร่อยครับผม
ร่วมกับ
น้ำผลไม้ร้านนี้ก็น่ารักนะครับใจดีครับ
แจ๋วแจ๋วไหม
ชิมได้นะครับผมเนี่ย คนเยอะมากครับ
สตรอเบอรี่แพ็คเท่าไหร่มิ ณ
สตรอเบอรี่180จ้า
วัด หรือวัด
มันเป็นของนอกซื้อมากิน
ขอเชิญชวนที่
เลยแบบ
เด็ดมากครับ
5 ครับบริเวณลาน
เด็ดมากครับลาบร้านนี้
กิจกรรมครับลานกิจกรรมส่วนของเก่าก็เป็น กฐินครับเข้ากฐินเช่นกันของวัดเกรียงไกรกลางครับวัดเกรียงไกรกลางครับ
หมูฝอย
หมูฝอย
ตั้งจุด
สนใจอะไรเดินเลยครับ
บูธ รับ บริจาครับร่วมบุญร่วมกุศลครับ
นะครับ
ยี่ห้อ ซูซูกิ ที่จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับก็สามารถไปดู ติดต่อสอบถามดูรายละเอียดได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะครับ
ลองว่า
รถเก๋งก็ มีหลายรุ่นนะครับ
ยังไงดีจ๊ะ คนเยอะมากครับผมเจอแล้ว เจอแล้วครับเจ้าเก่านะครับ
วง
นี่ขนม
ข้าวหนุกงา
ที่ตามหาครับผม
ฮะข้าวโกง
พี่ครับ
โบราณไงเออใช้งา
งาใช่ไหม งาเหรอครับ เป็นงา
พี่ครับ
มันมีไส้ใช่ไหม
ลูกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ในอ่ะ
ไม่มี
นี่
มี
โอ้อันนี้
มันมีไส้
ซาลาเปาเขากรอบมากอ่ะ คุณโบ เฮ้ย ทำอร่อยมากอ่ะ
เออนี่ไงไม่มีน้ำตาลน่ะ
เดี๋ยว
มีไส้
ผมมาลูกแล้ว ลองเลยเอาเลย
เนี่ย
ลองก่อนเลยลองก่อนเดี๋ยวให้ลองก่อนให้ลองก่อน อันนี้พอดี10 บาท
พอดี10 บาทคิดตังค์เลยครับ
รถยนต์ใช้ก็
อร่อยไหมอร่อยไหม กรอบนิ่มเนาะ ใช่ไหมกรอบนิ่มเนาะถ้าไปกินที่อื่นจะเหนียวนะ เจ๊ อร่อยมาก
กินไป3 ลูก
ขายมาได้เลยครับร้านนี้นะครับ
ร้านหนึ่ง โบราณ
สุดยอดครับผม ขนมหวานอร่อยเวอร์
ขนมอะไรนะ
โอ้โหมีแต่ของแบบน่าซื้อนะ
แบรนด์เนมและแบรนด์แท้ค่ะไม่ใช่แบรนด์เนมและแบรนด์ก๊อปอันนี้งานแท้จากสหภาพ
เท่าไหร่นะ
สินค้าส่งเซ็นทรัลทุกตัวค่ะ
ร้านนี้สุดยอดครับผม โอ้ย ตลาดนัดหน้าค่ายก็มีของระดับขึ้นห้างทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห
พันกว่าบาท
เด็ดๆอ่ะ เฮ้ยแต่อันนี้ได้นะ กำลัง
4,550พี่ มัน4,550ครับมันลดเหลือ 1,300
เออ
งานนี้ด้วยแต่กล่องเขาไม่มีพี่ถ้ามีมันจะเสียภาษี
ไซส์อะไรคะลูกค้า
ใช่อะไร
ยาดำไซส์คุณหมอ
อยู่นะครับ
จีวงที่ตกจีวงที่โชว์อย่างเราเนี่ย
พี่ลองดูร้านก่อนนะครับ ไม่มีคนลำเลียง
ตอนนี้ก็เซิร์งเท้ากันอยู่นะครับผมตอนนี้แบรนด์กำลังลดนะครับ ลุยได้ลุยครับผม ไปไปกันต่อนะครับ เออ สวยมากเลยแหละหลังจากออกจากร้านรองเท้านะครับผม ของแบรนด์ก็จัดกันมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูอะไรต่อกันอีกไป เอาไปล่ะ
ไม่มีเป็นไร
ถ้าไม่โทรบอกป้าก็ลงขายหมดเลย
นี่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  นี่นี่
มันใหญ่จนไม่รู้จะเดินไปมั่วหมด
จริงๆดูข้างหน้าแล้วแต่ข้างหน้า
ขอชิมหน่อย
เออ
ไหน เอาที่ตักชิมมาหน่อยดิ
อันนี้ครึ่งโลเหรอ
ที่ตักมาชิมหน่อย
ชิมเลย
อร่อยเลย เขาฝากพี่ซื้อไง
ไม่หวานมากกำลัง
ใช่อย่างเงี้ยหวานมัน
อันนี้โลนึงเหรอคะ
อือหือสุดยอด มาเราไปต่อครับ
ซื้อที่เจ๊คนก็ได้ ไม่ต้องหอบไปถึงนี่
ไปดูกันต่อครับ
พอนี่มา
คนเยอะจริงๆนะครับ ตลาดนัดหน้าค่าย
เลือกได้นะคะ
น้ำหมูทอดครับ
นี่ติดมันอร่อยแหละ ขีดเท่าไหร่คะ
350 ขีดร้อยเลย
เอา3 ขีด
ลองชิมได้ไหมครับเนี่ย
ชิมได้ครับ
ลองชิมหน่อยนะครับ
ชิมได้เลย
นะครับผม หมูกรอบ
เอานี้อย่างเดียวเหรอเอารวมครับผม
อือหือ อร่อยมาก ข้าวหมูกรอบ
100 บาทเอาอะไรครับเพิ่มไหมครับ ชิมได้เลยครับ
มีสุกไหมครับ ลองชิมหน่อยได้ไหมครับผม นะครับ คนละญี่ปุ่นจ้ามา
แค่ลองชิม
ได้ผม
ครึ่งโล35ครับ
โอเคครับ เอา
ใช่ไหมฮะ
เอาสุกไปเลย
ทีนี้ออกรายการอะไรบ้างครับเนี่ย
ช่องป้าหลานชวนชิมครับผม
ใช่ไหมฮะ
อร่อยครับผมอร่อย พี่ก็ให้เยอะนะครับผม ไปร้านต่อไปครับผม โอ้นี่ชิมท้องจะแตกครับผม
พันเดียวกับเซเว่นนะครับเซเว่นนี่ของเขาไม่ให้หวานเพราะว่า มันนานจัดตัวแรกนี่ ห้ามเกินอาทิตย์หนึ่งพี่เกินอาทิตย์หนึ่งจะไม่หวานแล้วพี่ จะมันอย่างเดียว
ถ้าเราต้มแล้วเราไปใส่ตู้เย็นไว้
โอ้อร่อยพี่เม็ดมันเด้ง ยิ่งแช่ตู้เย็นมันจะเด้งอย่างนี้มันโดนความร้อนเม็ดจะนิ่ม เวลาแช่ตู้เย็นมันจะ มันเหมือนพวกเซเว่นพวกบิ๊กซีนะมันจะแช่ช่องฟิตไว้อะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปร้านต่อไปนะครับผม
เรายังไม่ได้มาชิมก๋วยจั๊บ
จ่ายเองเมื่อวานเสียไพ่จะจ่ายเอง
เนี่ยเรายังไม่ได้ชิมร้านก๋วยจั๊บอันนี้น่าจะอร่อยคนเต็มร้าน
อร่อยเอาดิ ก้าวเลยดิ
โอ้ยเยอะจริง
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ใจ
เรามาทุกปีก็มาชิมที่ร้าน
ครับตลาดนัดนาค่ายนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกนะครับ
อร่อยเนาะคนเดียว
ต้มนมเพิ่งจะเคยกิน
ไอ้ป้านั่นก็พูดซะ
นอนเย็นเย็นลูกนี่น่ามานอนแต่คืนแรก หนาวเลยไม่ได้ว่าเย็น
ซื้อไอ้ของข้างในมานี่ครับ ตอนนี้ชิมไก่นะครับผม ร้านนี้เด็ดมากนะครับ รสชาติ อือหือ สุดยอดครับ อันนี้ครับเด็ดมาก
หมูด้วย
ผมว่านะ หมูปิ้งมันสดนะครับ อือหือ สุดยอดครับ มาเลยครับ
5 บาทครับ